กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายค่ะ คุณยายบ่ำเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นผู้บ่าวซ้ำน้อยมามักสองคนค่ะ แต่ว่าคนที่สามมาล้มตายต่อหน้าค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายที่ให้โชคให้ลาภแนวใดกะไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายบ่ำค่ะ กราบสวัสดีค่ะคุณยายบ่ำค่
ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่บ่ำหรือว่ายายบ่ำเนาะค่ะ ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันมาถามไผเพิ่นค่ะ เพิ่นสิฝันให้แนวทางแนวใดก็มาเบิ่งมาฟังเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่บ่ำค่ะ ฝันว่าจังไรแม่
จ้า ฝันว่า นอนไปก็จั่งใดดอก บัดบัดมีผู้บ่าวมามักสองคน ผู้บ่าวมามักสองคน ผู้หนึ่งเพิ่นหอมแก้ม ผู้หนึ่งก็กำลังสิหอม ผู้หนึ่งเพิ่นมาตายผ่า
ผู้กำลังสิหอมบ่ตาย
บ่ ผู้อื่นอีกมาตายผ่า บ่ ผู้ ผู้สองแล้วบ่ได้หอม หอมผู้เดียว หอมข้างซ้ายผู้เดียว
ผู้สองบ่ได้หอม
ผู้ ผู้สองว่าสิหอมบ่ได้หอม แต่ผู้หนึ่งมาตายผ่า
ผู้เป็นผู้ชายเบิดเนาะผู้ผู้มา
ผู้ชายเบิด ผู้ชายเบิด
ผู้มาตายพานี่เพิ่นมาตายก่อน
หอมผู้หนึ่งคน คนหนุ่ม คนหนุ่มมันสิมาหอม หอมแล้ว ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งว่าสิหอมบ่ได้หอม ผู้หนึ่งเพิ่นมาตายผ่า
มาล้มลงตายคาคาหน้านี่บ่
แม่น เข้าโลงพร้อม อันผู้ตายก็ว่าผู้อื่นก็หมู่เจ้าของพญาจำปา พญาจำปาตาย
เป็นผู้
อืม
เป็นผู้เฒ่าบ่
ก็ผู้จำปาก็หมู่ผัวอีทูนน่ะผัวอีทูนนั่น
โอ้เป็นผู้เฒ่าเนาะเพิ่นว่าหมู่เนาะ
ผู้เฒ่าแล้วแล้วหมู่พญาศรี
ค่ะค่ะ
เออ ตาย ตายเอาใส่โลงอย่างดี ไอ้ไอ้ไอ้นมว่าสิหอมก็บ่ได้หอมบัดนี้เลยข้าไปเมียนตัวนี้
เมียนศพ
เมียนศพบัดนี้เอาใส่โลงใส่หยังแล้ว สุกไปสุกไปบัดนี้มาฮอดหม้องสิสิเผาบัดนี้ ขนหมากๆก็ไม่เฮาบัดนี้ ขนหมากๆกันเป็นๆนี่ไม่เฮาเป็นแสง
เอามา
ตายจังไดล่ะจังว่าเอาหมากมาให้เฮา
ผู้ตายนั่นเอาหมากมาให้
เออ
ลุกออกมาจากโลงเลยจังซี่บ่
ลุกขึ้นงงเงียขึ้นมาขนหมากออกมาจากห้องให้อยู่ในโรงหมากก็มาจากไสอยู่ในโรงเอามาให้เฮาเป็นเป็นแสง
ออกมาข้าวสาร
อืม
หมากในโลงศพ
เออ ขนออกมาบัดนี้เพิ่นก็เอามาแล้วเพิ่นก็ไปคือเก่าเพิ่น
เขาเขาไปนอนคือเก่า
คือเก่าเพิ่นอยู่ในโรงคือเก่า
อืม
พญาจำปาเฮานี่พวกอีทูนนี่เออ ตายบัดนี้เอาบักหมากมาให้เพิ่นก็บ่ปากบ่ปากบ่จาดอกขนบักหมากเอามาให้เฮาเฮาเป็นคนเมียนเนาะตรงนี้
ค่ะค่ะ
โอ้ยว่ะมันเป็นจังไดคือเป็นจังซี่ตายคือจังเอามีบักหมากว่ะ
ย่างออกจากโลงเอามาให้เลย
บ่ได้ย่างลุกขึ้นก็จมออกมาจับออกมาเพิ่นลุกนั่งนะเพิ่นจับออกมาจับออกมาเพิ่นอยู่ในโลงมีบักหมากบ่จักใส่
โอ้
ค่ะ
ตัวเพิ่นเองเพิ่นก็นั่งอยู่ในโลงนั่นแต่ว่าเพิ่นลุกขึ้น
เออ เออนั่ง ลุกขึ้นนั่งเอาเอาบักหมากมาให้
ก็สิปกตินั่นล่ะคือเขาจะไปหาหมอหาหยัง
เอ้ยว่ะ
เป็นสิริบ่ได้ยินข่าว
เอ้ยอิหยังดอกว่ะ
เนี่ยนอนสาม
ฝันแปลกเนาะ คุณแม่เนาะ
มัน
คืนก็สิตาย
คันว่าแปลกก็แปลกแต่ว่าผู้บ่าวนี่ผู้หนึ่งอ้ายหนึ่งหอมแล้วอ้ายหนึ่งว่าสิหอมบัดนี้บ่ได้หอมบัดนี้ผู้นั้นก็มาตายพาเลยบ่ได้หอม
ค่ะ ตายผ่านี่คือความหมายคุณแม่นี่สิว่า ผู้หนึ่งกำลังสิหอม ผู้หนึ่งมาพอดี บัดนี้มาล้มฟุบตายลงต่อหน้าเลย
แม่น
อืม
บัดนี้ก็เอาใส่โลงพร้อมเมี้ยนพร้อมบัดนี้จั่งใดจั่งว่ามีบักหมากซั่นเดะงึดหลาย
บักหมากอยู่ในโรงเนาะ
บักหมากอยู่ในโลง
ขนออกมา
เพิ่นจับออกมาจับออกมาเป็นแซง
โอ้ เป็นแสงออกมาเลย
เพิ่นว่าเราเคี้ยวหมากบ่
ค่ะ
จำปาก็บ่ทันตายเดะแต่ว่าเลาตาย
ฝันว่าเราตายที่แท้จริงเราบ่ทันตาย
บ่ทันตายแล้วยังอยู่เดี๋ยวนี้ยังยังอยู่
ฮู้อายุเพิ่นบ่
ก็พอๆกันกับพ่อใหญ่หนูเรานี่
อายุเท่าใดเพิ่น
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ด ปีเนาะ
ค่ะ
พ่อใหญ่จำปากับพ่อใหญ่หนูเกิดพ.ศ.
ค่ะ
เดียวกัน
อื
ค่ะเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเกิดเก้าเจ็ด
มค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดปี
ค่ะ
อืม
บ้านนี้ที่ผู้ชายมามักสองคนนี่ก็สำคัญเลย เพราะว่า คุณยายนั่งกลางแม่นบ่
ก็นั่งกลางเนี่ยอ้ายหนึ่งหอมแล้วอ้ายหนึ่งกำลังว่าสิย่างมาหอมผู้นั้นมาตายพา
บ้านนี้
ค่ะ
จั่งซี้นะเอง
ผู
โอ้ย้ จักเป็นจั่งใด
ผู้ที่เพิ่นมาตายผ่านี่ ในความฝันนี่ ที่จริงแล้วเพิ่นบ่ทันตาย
บ่ทันตายเดี๋ยวนี้บ่ทันตาย
ค่ะ แต่ว่าในความฝันนั้นล้มลงตายต่อหน้าเลย
ตาย ตาย
จนเดี๋ยวเขาลงศพ
จนได้เข้าโลง
ค่ะ
จนได้เข้าโลง
ค่ะ
ว่าซุกไปแม่นว่าซุกไปบ่มีรถได้ซุกไปแม่นบ่
เอารถเอารถเข็นไป
เออซุกไปซุกไปนี่บ่ได้หามซุกไปซุกไปว่าสิฮอดหม้องสิเผาแล้วเพิ่นขนบักหมากออกมาให้
ตอนเพิ่นลุกขึ้นมาเอาบักหมากออกมาให้คุณแม่ นั่งอยู่ในโลงศพแล้วก็ขนออกมา เพิ่นได้เว้าหยังบ่
บ่บ่ได้ว่าเพิ่นเพิ่นตายแล้วเนาะ
โอ้ บ่เว้าหยังเลย
บ่เว้าหยังเลยขนแต่บักหมากออกมาให้เราซั้นน่ะ
อย่างเดียว
อย่างเดียว
พอขนบักหมากให้เสร็จแล้วไปจั่งใดต่อคุณแม่
คือเก่า
นอนลง
เออตายคือเก่า
บ้านนี้ได้ทำพิธีเผาบ่
บ่บ่ได้เผา
บ่ได้ทำพิธีเผาหรือว่าหูมือหูเมื่อก่อนเนาะ
บ่ได้เผาหูเมื่อก่อนเนาะบ่บ่ได้เผาเลยฮอดฮอดหันก็คือว่าคนออกมามาแล้วเพิ่นก็ตายคือเก่า
ค่ะ เว้าง่ายง่ายคือตัวเลขนี่อาจจะมีศูนย์บ่คุณแม่
อืม
คัน คันความหมายนี่ เพราะว่าเพิ่นตาย
ก็บ่รู้คือกันแต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดเบิ่งว่าอัน อันผู้นี้ตายก็คันว่าเก้าเก้าศูนย์มันก็ มันผันยังอยู่รึว่าจะว่าจั่งใด
ในความฝันในความฝันเพิ่นตายเนาะ
ค่ะ
อายุเพิ่นเท่าไหร่ก็
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
ถ้าเอาศูนย์เข้าก็คือศูนย์
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง จั่งซี้เนาะคุณแม่เนาะ
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
โอ้ แต่ว่าเก้าศูนย์นี่ คุณแม่ตีจากความฝันบ่หรือจั่งใด
ที่ในความฝันนี่แหละเพราะว่ามันจั่งมันไปจั่งซี้นะไปจั่งซี้ไปจั่งซี้เพราะว่าตายก็คือศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบ
เจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดปี
ค่ะเราเจ็ดสิบเอ็ดปีเนาะ
อันคนหอมนี่ก็ประมาณวังประมาณวังสามสิบที่สามสิบห้านี่นะ
ค่ะ
คนที่มาหอมนั่น
ค่ะ
คนที่สองมันก็ประมาณเดียวกันนั่นล่ะ
ค่ะ มีแต่เด็กน้อยมามาหุ่มมักเนาะแบบว่าเขาสิมามักแล้วบ้านนี้
แม่น
แต่ว่าถือว่าเป็นหมู่กันเนาะ
แม่น
บ้านนี้เพิ่นก็มาเพิ่นก็สิคันแม่นเพิ่นบ่ล้มตายก่อนเพิ่นก็สิมามักอีกแม่นบ่
ประมาณนี้
ค่ะ ก็เลยมาล้มตายตัวหน้าก่อน
อัน จนได้เมียน
อืม
เมียนจนเสลงที่พุ่นละจึงฮอด
ค่ะ
ได้สุกไปฮอดแม่มว่าซั่นซะฮอดแม่มบ่บ่ได้เผาคนออกมาออกมาบัดนี้มิดเลยสะเดิดบ่จักตื่นบ่จักตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคุณยายสิแปลเอาบ่ที่คุณยายนั่งกลาง แบบว่าเด็กน้อยมักเฮาทั้งสองข้าง ค่ะ ถ้าให้คุณยายตีเป็นตัวเลขสิตีตัวใด
ประมาณประมาณสามสิบห้าเด้อตัวนี้อันไอ้ไอ้ผู้บ่าวสิมาหอมแก้มเนี่ยหอมแก้มหอมแล้วล่ะหอมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสามสิบห้า
คนที่หอมแก้มนั่น สามสิบห้า
เอออีแม่ก็ตีเป็นสามเกิดสิคือเก่าสามสิบห้าคือเก่า
ถ้า ค่ะ
อืม
ถ้าสามนี่ ถ้าฝันเห็นว่าเจ้าของไปจั่งซั้นจั่งซี้เป็นสามบ่
เป็นสามสามอย่างเดียวแม่ฝันนี่เป็นสาม
หรือว่าสามสามห้าจั่งซี้บ่
ก็เอาห้าสามซะไป
เอาห้าสามสองตัวเนาะ
อืมเอาห้าสามซะเพราะว่า
ตีจากความฝันนี่ ห้าสาม เนาะคุณแม่เนาะ
อีแม่อีแม่เป็นสาม
ค่ะ
อืมเขาก็เป็นสามซะเป็นห้าซะอันจังซี่นะ
ค่ะ
อันนุ่มน้อยมันก็สามสิบห้าอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
อายุ อายุผู้ชายคนที่หอมแก้มคุณแม่นั่นก็ สามสิบห้า
ประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าคุณแม่ตีตัวเลขให้จากความฝันนี่คือ ห้าสาม
แม่น
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ไม่แค่นี้ติมันบัดนี้ก็มันก็มั่วหัวมั่วขึ้นมันก็มีแค่นี้
ค่ะ
อืม
หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีเป็นตัวใดนอกเหนือจากคุณแม่บั้มก็อย่าลืมแบ่งปันใต้คลิปเนาะคุณแม่เนาะ เพราะว่า
จ้า
บางท่านอาจจะตีจะแปลบ่คือกัน แต่ว่าสำหรับตัวเลขที่แม่บั้มแปลให้ในงวดนี้ก็คือ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ ห้าสามสามห้า เนาะคุณแม่เนาะ ส่วนอายุคนที่มาล้มตายผ่ากลางล้มตายต่อหน้านั่นก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด ปีเนาะ
เจ็ดสิบเอ็ดปี
ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของแม่บั้มค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่บั้มค่ะ ขอบคุณค่
จ้า
ค่ะ
ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของเมบัมเนาะค่ะ ตัวเลขของเมบัมค่ะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ เจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ อายุของคนตายเนาะค่ะ แม่บัมเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าผู้บ่าวซ้ำหน่อยมามักสองคนค่ะ นั่งเฮี้ยงข้างค่ะ แม่บัมอยู่กลาง เด็กน้อยสองคนมานั่งเฮี้ยงค่ะ คนหนึ่งหอมแก้มแม่บัมแล้ว แต่ว่าคนหนึ่งยังบ่ทันหอมค่ะ แต่ว่าผู้ชายคนหนึ่งมาล้มตายต่อหน้าค่ะ ก็เลยจัดงานศพค่ะ เอาเขาใส่โลงเนาะค่ะ คนที่มาล้มตายอายุเพิ่นเจ็ดสิบเอ็ดปีเนาะค่ะ แม่บ่ำเพิ่นก็เลยเอาศูนย์เข้าค่ะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ อายุคนที่หอมแก้มค่ะ สามสิบห้าปีค่ะ ตีจากฝันเนาะค่ะ อายุของแม่บ่ำค่ะ หกสิบเก้าย่างเข้าเจ็ดสิบเนาะค่ะ วันที่สิบหกมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่โศกๆหมานๆลำลำด้วยด้วยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของแม่บำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ